นะครับเราก็เข้า www.blockchain.info ครับ เพื่อที่จะเข้าไปเปิดกระเป๋า Bitcoin เข้าไปที่ blockchain.info เสร็จมันก็จะมีขึ้นมา Home Chart Stat Market API Wallet blockchain.info นะครับ มันไม่ใช่แค่เป็นเปิดกระเป๋าบิตอย่างเดียว เราสามารถมาเช็ค transaction เช็คการโอนเงินได้โดยการเอากระเป๋า Bitcoin เข้ามาใส่ตรงนี้ครับ ตรงช่อง Search แล้วเราก็สามารถดู transaction ได้เลย เดี๋ยวเรามาเปิดกระเป๋า Bitcoin กันก่อน เข้าไปที่ Wallet ครับ ตรงนี้ก็จะมีให้เราล็อกอินแต่สำหรับการที่เปิดกระเป๋าครั้งแรก เราจะใช้คำว่า create my free wallet ครับ หลังจากที่เข้าไปแล้ว ตรงนี้เราก็มาใส่ Gmail ของเรา Global Fusion 51 อ่ะ ก็ใส่ไป globalfusion globalfusion51@gmail.com รหัสผ่านตรงนี้ก็จะเป็น 10 หลัก โดยประมาณที่ 10 หลักครับ ก่อนที่เราจะตั้งรหัสผ่านเราก็จดก่อนนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าลืมรหัสตรงนี้แล้วมันกู้คืนยากมากครับ เราก็เข้าไป Confirm Password อีกหนึ่งรอบ ก็คือ Password เดิมนะครับ ที่เราใส่ไปในครั้งแรก หลังจากที่เราใส่อีเมลเข้าไปเสร็จ Password แล้วก็ Confirm Password เรียบร้อยแล้วก็กดคำว่า Continue ครับ Wallet Recovery Memo ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณว่าให้เรา Copy เก็บเอาไว้ เพื่อที่จะเหมือนกับว่าเราเก็บเอาไว้เผื่อที่เราพอเวลาเราลืมรหัสผ่านเลยแหละไอ้ตรงนี้ก็จะช่วยคุณได้ครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเอามาใส่ต่อ ขั้นตอนต่อมาเราจะเลือกที่จะ print ไอ้ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะกด continue เลยก็ได้ครับ ถ้าเราจดไว้แล้วก็กด continue เสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นมา ตรงเนี้ยครับที่ identifier ครับ มันก็เปรียบเสมือน username ที่ใช้ในการเข้า Blockchain ของเรา อย่างอันเนี้ยเราสมัคร ผ่านโดยการใช้ Gmail ของเรา แต่เรามี username เป็น identifier ครับ แล้วเราก็ใส่รหัสผ่านที่เมื่อกี้นี้เรา ใส่ไว้ได้เลย เราก็กดว่า Open Wallet เราก็จะเห็นว่าตอนนี้เรามีกระเป๋า Bitcoin แล้วก็ ตรงนี้ครับก็จะเป็นกระเป๋า Bitcoin ของเราที่เราจะใช้ ในปัจจุบันตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้เราก็จะ generate กระเป๋า Bitcoin เสร็จละ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนนะครับ ว่ากระเป๋า Bitcoin มันคืออะไร ตรง ชื่อของกระเป๋า Bitcoin ครับ อย่างพวกกระเป๋า Bitcoin ก็จะมี Airbit Blockchain Electron อะไรพวกนี้ครับ มันก็เปรียบเสมือน แบงก์ที่เป็นกสิกรไทย ไทยพาณิชย์ หรือว่า SCB ส่วนกระเป๋า เลขชื่อกระเป๋าเนี่ยครับ มันก็เปรียบเสมือนกันกับบัญชีธนาคาร ที่พอเวลาคนเขาจะโอนเงินมาให้เรา เราก็ ส่งเลขที่บัญชีเนี้ยให้เขา แต่ซึ่ง เลขที่บัญชีพวกนี้ครับ มันจะสามารถใช้ โอนกันได้ ทุกกระเป๋า ต่อให้เป็นกระเป๋าอะไรก็ตาม เราก็สามารถโอนด้วยกันได้หมดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋าของเราก็ copy เสร็จปุ๊บจากเมื่อกี้นี้ที่เรา ตอนแรกเราอยู่ที่หน้าแดชบอร์ดนะครับ เราเข้ามาที่ Account เพื่อที่จะ เปิดบัญชี เพิ่มบัญชีเข้าไป เรากดคำว่า add ครับ แล้วเราก็ เดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวผมขอบอก กฎข้อบังคับหน่อยครับ ที่ว่าทาง MMM เขา จะทำให้เรา รหัสเราจะถูกบล็อกได้ ถ้าเรา ทำผิดกฎตรงนี้ก็คือพอเวลาเรา add บัญชีอะครับ หลังจากที่เราเซฟไปแล้วอะครับ เราห้าม edit หรือว่าห้าม delete เพราะว่าการ edit หรือ delete นะครับ เหมือนมีคนเข้ามาแฮ็กใน ระบบของเราทำให้ทาง MMM เขาต้อง ทาง global อะครับเขาต้องล็อกรหัส หรือว่าบล็อกรหัสเราเอาไว้ไม่ถอนเงินออก เพราะฉะนั้น GH จะกดออกไม่ได้ ถ้าต้องการที่จะ เปลี่ยนกระเป๋า Bitcoin หรือว่าเลขกระเป๋า Bitcoin ผิดให้ใช้วิธี add เพิ่มเอา โดยที่อันเก่าก็เก็บเอาไว้อยู่ พอเวลากด GH ออกมา มันจะมีให้เลือกกระเป๋าครับ ตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลย เสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็เราก็เอากระเป๋า Bitcoin ที่เรา Copy มาจากตรงนี้ ที่เราเข้าไปสมัคร Blockchain เรียบร้อย เราก็เอามา paste ที่ช่องที่ 3 ครับ Account name นะครับ ก็เป็นชื่อเรา เราอาจจะใช้ชื่อเรา หรือว่าจะใช้นามแฝงหรืออะไรก็ได้ครับ ผมอย่างตรงนี้ พี่สาวเขาก็จะใช้ว่า Fusion อันนี้ก็เป็น ตรงนี้ก็เป็น Fusion เหมือนกัน Yes หลังจากนี้เราก็กดว่า save ครับ แต่ก่อนที่จะ save ขอให้เช็คกระเป๋า Bitcoin ดีๆก่อน ว่ามันตรงหรือเปล่า อันนี้ก็ 15 TPU SZ2 15 PU SZ2 ก็กด save ครับปึ๊บ Account save เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนในการที่ เรา add กระเป๋า Bitcoin เข้ามาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีหลายคนสงสัยว่าหลังจากที่เรา add กระเป๋า Bitcoin เรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วเราออกไปจากหน้าเว็บของ Blockchain ไปแล้วเราจะล็อกอินกระเป๋าได้ยังไง เข้าที่ Gmail เราครับ ที่เราใช้ในการสมัคร Blockchain แล้วมันจะมีลิงก์สำหรับ Blockchain ส่งมาครับ เขาก็ส่งมาว่าคุณได้สมัครกระเป๋า Bitcoin กับเราแล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็น Verify Link กันกับลิงก์ในการล็อกอิน ลิงก์ในการล็อกอินของเราครับ ก็จะเป็นลิงก์นี้ตลอดเลย ลิงก์นี้เราก็ Copy เอาไว้ก็ได้ พอเรากดเข้าลิงก์ไปจากอีเมลเราปุ๊บ เราก็มาใส่รหัสผ่านที่เราตั้งเอาไว้ 10 หลัก ก็กด Open Wallet เรียบร้อยครับ ในหน้า Blockchain ตรงนี้ก็จะมี Wallet Home My Transaction ก็คือ การข้อมูลการเดินบัญชีของเราทั้งการโอนเข้าโอนออกหรืออะไรพวกนี้ครับ Send Money การโอน Bitcoin ออก Receive Money การรับ Bitcoin เข้า แล้วก็ตรง Import Export ตรงนี้เราจะไม่ค่อยได้ใช้ครับ นี่ก็จะเป็น เนี่ยครับ ตรงนี้ก็สำหรับข้อมูลสำหรับ Blockchain ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝากให้ทุกคนนะครับจำ รหัสผ่านในการเข้า Blockchain ให้ได้ แล้วก็ Copy Identify ไอ้ลิงก์ในการล็อกอินเนี้ยเอาไว้ครับ เราก็สามารถล็อกอินได้ทุกที่แล้วครับ ตรงนี้ก็ part ที่ 2 ก็จบลงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ